กลับเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมวิสาร เตชะธีรวัฒน์พรรคเพื่อไทยจากจังหวัดเชียงราย ผมขอสนับสนุนญัตติของท่านผู้นำฝ่ายค้านนะครับคุณหมอชลน่านศรีแก้วและท่านหัวหน้าพรรค ก้าวไกลก็คือคุณพิชา สิ่งที่อยากจะขอแสดงความคิดเห็นก็คือจะปฏิบัติตัวอย่างที่ท่านประธานได้เตือนไว้นะครับจะเอาประเด็นที่ไม่ซ้ำกับ ทุกท่านที่อภิปรายไปแล้วท่านประธานครับ มี นักการเมืองท่านหนึ่ง ท่านได้โพสต์ใน Facebook ของท่าน ท่านบอกว่าด้านสิทธิและความเป็นธรรมมีหลักประกันและจะได้คุ้มครองสิทธิมีพรบกำหนดระยะเวลากำหนดการกระบวนการยุติธรรมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะช่วย ให้คำกล่าวว่าความยุติธรรมที่ล่าช้าคือความไม่ยุติธรรม เพราะสุจริตชนนั้นจะต้องได้รับความเป็นธรรมจากการที่ ต้องให้ความเป็นธรรมกับกระบวนการชัดเจนสะดวกและรวดเร็ว โดยรวมเนี่ยครับเขาบอกว่าจะไม่เอาคุกไว้ขังคนจน โดยรวมเนี่ยท่านก็กล่าวไว้บอกว่าการที่ผู้กระทำผิดพลั้งเผลอไม่ร้ายแรงต้องไม่ได้รับโทษทางอาญาเผื่อว่าไม่มีประวัติในอาชญากรรมและก็ต้องให้มีการทำ ปรับฐานะทางเศรษฐกิจและเพื่อให้มีการบริการทางสังคม และเขาจึงใช้คำพูดนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยพูดมาจากความในใจของผมเพราะต้องการให้สิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานเพื่อพิทักษ์สิทธิและความเป็นมนุษย์ของคนไทยทุกคน ผู้ที่กล่าวคำนี้ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ท่านประธานครับเขากล่าวเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเป็น Facebook ที่กล่าวถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมเรียนท่านประธานว่าอันนี้ครับก็คือความจริงใจของท่าน ท่านมาจากรัฐประหารท่านจะเป็นนักการเมืองไงก็แล้วแต่ครับคำพูดของท่านพูดในขณะที่เด็กสองคน กำลังตกทุกข์ได้ยาก กำลังเรียกร้องเพื่อสิทธิ เขาจะผิดจะถูกยังไงเขาก็ลูกหลานเขาก็เป็นคนไทยครับ ไม่ได้เป็นอาชญากรแผ่นดินไม่ได้เป็น ตู้ห่าวข้ามชาติมีอาชญากรรมติดตัวแต่เป็นเพียงโทษซึ่งถูกกล่าวหาเฉยๆ ท่านประธานครับอันนี้ฮะคือนักการเมืองคนหนึ่งที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพอจะเล่นการเมืองก็เอาคำหรูๆมันเหมือนลมออกปากหรือเปล่าครับ สิ่งเหล่านี้ครับอยากฟ้องท่านประธานฟ้องไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับว่าสิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่เขาทำต่างกันมากครับ แปดปีแล้วยังทำไม่ได้ จริงๆแล้วคนเป็นนายกรัฐมนตรีเด็กสองคนมาเรียกร้องตามสิทธิ์ของเขาท่านเห็นว่าเด็กกำลังจะตาย ท่านควรจะต้องออกมาเพื่อที่จะเจรจาหาทางหรือแม้กระทั่งวันนี้ฮะท่านประธานครับ ฝ่ายบริหารพึ่งไม่ได้หรอกครับ ฝ่ายตุลาการผมไม่แตะต้องครับ แต่เป็นนิมิตหมายที่ดีวันนี้สำหรับฝ่ายนิติบัญญัติของเราครับ ผมว่าวันนี้นะครับผมเรียนท่านประธานว่าผมขมขื่นมาก เช้าวันนี้ผมมีนัดที่จะต้องไปหาคุณหมอ ผมลองทานซุปอย่างเดียวนะครับถึงวันนี้ผมยังไม่มีอะไรตกท้องประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงท่านประธานนะครับผมจะเป็นลมผมจะตายครับ แล้วเรานึกถึงว่าน้องสองคนนะครับที่เขาเรียกร้องเนี่ยครับท่านประธานลองคิดดูว่าเขาจะอยู่ยังไงครับ ทุกเวลานาทีมีค่าครับท่านประธานครับ ผมไม่เล่นการเมืองผมขอร้องเลยนะครับว่าวันนี้ครับสภาเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ตัวท่านประธานชวนตัวท่านประธาน ครูแก้วนะครับขออภัยครับท่านสุภชัย ขออนุญาตนะครับใช้ตำแหน่งหน้าที่ท่านยื่นมือเข้าไปเลยครับผิดถูกยังไงมาเจรจากันผิดถูกยังไงมาพูดกัน เด็กลูกหลานเราอะครับ ผมไม่อยากต่อว่าต่อขานนะท่านประธานครับจริงๆแล้วข้อมูลมีอีกเยอะที่จะแตกต่างจากคนอื่นๆ สิบสี่ขวบ ถูกข้อหาหนึ่งหนึ่งสอง เป็นไปได้เหรอครับเขายังเป็นเด็กหญิงอยู่นะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ฮะมันต้องมีอะไรที่ผิดปกติในการบริหารประเทศในการบริหารชาติบ้านเมืองเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราพึ่งฝ่ายนิติบัญญัติไม่ได้ละเพราะว่าลมออกปากอย่างเดียวเลยพูดแล้วก็ไม่คิดอะไรเลยพูดแล้วก็ซ้ำๆซากๆผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนต้องสำเนียกนะครับว่าต่อไปเนี่ยคำพูดของคนคนนี้เชื่อได้ไหมยึดอำนาจมาแปดปีขออยู่อีกสองปี เพราะฉะนั้นไม่พึ่งแล้วครับอย่าไปหวังครับ ฝ่ายตุลาการที่ผมนำเรียนท่านว่าเราไม่แตะต้องนะครับผมเรียกร้องท่านรองประธานฮะ ท่านสุภชัย ขออนุญาตนะครับท่านจะปรึกษาท่านชวนท่านจะหาวิธีไหนก็ได้ครับขอยื่นมือไปขอประกันทุกวินาทีขณะนี้เด็กกำลังจะตายครับ เราอยากให้เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นตราบาปของพวกเราของประเทศไทยต่อไปแหละครับเขากระตุกอารมณ์มาดีแล้วครับผิดถูกยังไงค่อยว่ากันประกันตัวออกมาก่อนผิดก็ว่าไปตามผิดครับแต่คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยแทนที่จะใช้โอกาสนี้ทำกลับไม่ทำครับ ขออนุญาตเรียกร้องนะฮะท่านประธานครับขอให้ฝ่ายนิติบัญญัติเราเนี่ยยื่นมือเข้าไปครับจะใช้วิธีไหนที่ไปประกันตัวก็ได้ครับเอาเด็กออกมาก่อนรักษาชีวิตเด็กไปให้ได้ก่อนนะครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ